สวัสดีค่ะสวัสดีผู้ปกครองและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3ทุกคนนะคะก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะซึ่งในวันที่14และ15นะคะก็จะมีการทดสอบปลายภาคเรียนที่2นะคะของปีการศึกษา2564นะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูจอยก็จะมา อธิบายเกี่ยวกับข้อสอบในรายวิชาคณิตศาสตร์กันนะคะแบบทดสอบมีจำนวน2ตอนจำนวน22ข้อตอนที่1เป็นปรนัย4ตัวเลือกจำนวน20ข้อ20คะแนนตอนที่2เป็นอัตนยัยจำนวน2ข้อ ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับการทําข้อสอบในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะตอนที่1ก็จะเป็นปรนัในสตัวเลือกจกํำนวน20ข้อ20คะแนนนะคะข้อละ1คะแนนนะคะเมื่อนักเรียนอ่านโจทย์และนักเรียนหาคําตอบได้แล้วนะคะนักเรียนก็จะไปทําเครื่องหมายกากบาทนะคะในกระดาษคําตอบของเรานะคะ ค่ะสำหรับกระดาษคำตอบนี้นะคะก็จะใช้สำหรับตอนที่1นนะคะเมื่อนักเรียนอ่านโจทย์และหาคำตอบได้แล้วนะคะหาตัวเลือกได้แล้วว่านักเรียนควรจะเลือกตัวไหนนะคะนักเรียนก็จะสามารถกากระบาดทับอ่าลงไปในช่องที่นักเรียนเลือกได้เลยเช่นข้อหนึ่งอ่านโจทย์ปุ๊บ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 นักเรียนหาคำตอบได้ปุ๊บว่าตอบขอไขนักเรียนก็สามารถอ่าสามารถกากระบาด ในช่องขอไข่ได้เลยแบบนี้นะคะซึ่งวิธีการการนะคะให้นักเรียนกาเต็มช่องนะคะเพื่อที่จะคุณครูได้มองเห็นชัดเจนนะคะข้อที่สองถ้านักเรียนหาคําตอบได้แล้วเป็นกอไก่ก็สามารถกาทับแบบนี้ไปได้เลยนะคะทั้งหมดก็จะมี20ข้อคะ่ะนักเรียนคะอย่าลืมเขียนชื่อนะคะเขียนชื่อนามสกุลน,นะคะเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะสำหรับตอนที่2นะคะก็จะเป็นข้อสอบแบบอัดปันในนะคะจำนวน2ข้อให้นักเรียนเขียนแสดงคำตอบลงในกระดาษคำตอบนะคะอ่าก็จะมีข้อที่2 1และข้อ24ที่12นะคะนักเรียนอ่านโจทย์และเขียนเติมลงไปในกระดาษได้เลยนะคะแล้วก็แสดงวิธีทำลงไปในกระดาษคำตอบได้เลยค่ะ ส่วนสำหรับข้อที่2ก็เช่นกันนะคะ,ะดูคำสั่งดีๆนะคะว่าโจทย์ให้ทำอะไรนะคะนักเรียนก็สามารถเขียนลงไปในกระดาษคำตอบได้เลยค่ะค<อ>่ะสำหรับคลิปการสอนแนะนำการทำข้อสอบน,นี้นะคะก็จบแล้วนะคะคุณครูขอให้นักเรียนโชคดีในการสอบน,น,น,นะคะตั้งใจในการทำข้อสอบน,นะคะสวัสดีค่ะ